สวัสดีครับ สายญา โนนสังครับ มื้อนี้ก็ได้โอกาสพามาพี่น้องมาเบิ่งกระเจ้า บ่ได้มาเองเด้มื้อนี้มาเบิ่งกระเจ้าเด้พี่น้อง บ่ทันได้พร้อมอยู่ อาจจะเป็นเร็วๆ นี้ละ ตอนนี้ก็มาเบิ่งทีมงานหากินหมานครับ เลยสิมาส่องเบิ่งพรานกึมมาสั่นครับพี่น้อง ตอนนี้จังใกล้ฮอดแล้วล่ะ มาฮอดท่านได้เข้าไปหาพรานกึมอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปติดตามว่าพรานมาจักคนมื้อนี้ เห็นได้ยินโทรไปบอกแว่วๆ ว่ามาสองสามคนครับผม ติดตามครับ เดี๋ยวจะพาไปครับผม โอ้ เป็นไงเนาะ มาฮอดแล้วตอนนี้ โอ้ นี่ครับ ทางคิดคนภูเวียงครับ ช่องของเพิ่นครับ เพิ่นก็มาคือกันครับมื้อ มาแต่เช้า มาแต่เช้าหลาย หลายปานใดแล้ว เอามาใส่ <laughs> มาจากคนมื้อนี้ มาจากคนครับมื้อนี้
สาม หกคน พรานกึม พรานกินข้างในพี่น้อง
อ๋อ นี่เพิ่นมาแต่เช้านะครับ
แดดฮ้อนแฮงพี่น้อง
ติดธุระพี่น้อง เพิ่นมาแต่เช้า โอ้ น้ำก็งามจังซี่ล่ะ เพิ่งน้ำเพิ่งเอาครับนี่
ปลาพี่น้อง
เบิ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งผลงานของพรานกึมครับ
มีไรก็ได้ต้มได้ป่นอยู่
บนน่ะเพิ่น โอ้
พรานกึม
อันนี้เพิ่นพัฒนานะครับนี่ ชั่วโมงกว่า
ๆ
นี่ครับ พรานกึมครับ กึมหรือพรานขึมนี่แหละ ทั้งสองอย่างนี่ เพิ่นกับพัฒนากันครับ ว่าน้ำงามเลยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ น้ำงามดีครับ มันนี่เขียวชั้นตันทั้งนั้น เป็นไง หมานบ่ อ้าว นี่ครับ นี่กับพรานคนหนึ่งเพิ่นมาหาคือกันครับผมนี่ หมานบ่น้อ
พอได้กินครับ พอได้กิน <laughs> ออนไลน์ลบแดดก่อน เอ้า
บ่เป็นหยังดอก ไว้หั่นละ เพิ่นกระช่างเพิ่นครับ ผลงานของเพิ่นคือนี่ โอ้ เฮ็ดแสลมจังดีเลยพี่น้อง ผมดูนะ แสลมยังงามเลย เฮ้ย บ่ต้องห่วงเลยครับ ของอยู่หม่องเซาพวกเจ้าอันนี้ ผลงานครับนี่ ว้าว พี่น้อง นี่จะบักไฟใหญ่ครับ หลายกว่าพรานกึมหมดเลยพี่น้อง งานเนี่ย โอ้โหย มาฮอดกับบุบบัมบุบบัมเลยครับ ครับ งามเลย มาเป็นคู่ครับผม มาแล้วครับ มาต่อมาเลยครับนี่ โอ้ มาแล้วครับผมนี่ครับ มาที่สวยครับ เกือบเที่ยงพี่น้อง งามบ่ครับปลา น้ำงามเลยครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวออกโทรทัศน์ตอนนี้ยกออกยากเนาะ
<laughs> น้ำงามพี่น้องโอ้ยบรรยากาศครับมื้อนี้ หาอยู่หากินหม่องเก่าแล้วครับแต่ว่ามาเบิ่งเพิ่นเด้มื้อนี้บ่ได้มาหาเองครับ ทางคุณก็ สินอนหลับแล้วมั้งครับคุณ มาแล้วครับคู่หูโอโดดูโอมาแล้วครับท่าน
ก็มี
ไปปิดกล้องกัน
นี่ครับตัวปลาครับผม
เลยนะ เดี๋ยวค่อยปิดโปรเจกต์ค่อยนะ
กลางกลางรุ่นกลางกลาง ยังบ่ใหญ่ บ่ต่ำกว่าตัวเป็น
โฆษณาอยู่
นี่แหละครับ
โลพุ่นละ
มันจะรุ่นนี้นะครับสวยงามเลยครับ
นี่นะ
ตัวปลาครับผม นี่ครับน้ำ
เอาเจ้าเอาลงคนเลยเด้อเจ้าไปยกทั้งนั้นไปปิดกล้อง
โอเคครับ ต่อครับผม โอ้หอนหลายพี่น้องเอ้ยแดดคักแดดแน่พี่น้อง <laughs> ครับทั้งคนมันกันยกด้วยกันครับ
จังหวะนี่แหละ
คนกัน
ได้เฮ็ดหยังอยู่ปิด
นางยกนอนยกเลยครับผม
คนไทยเบิดครึ่งมือถ้าได้ปิดอยู่
บรรยากาศดีครับพี่น้อง
<laughs> ว่ายกเนาะยกย่อไหม หลาย
โอ้ติดแล้วสิ
ยกให้เบิ่ง
ครับผมนี่แหละผลงานของ
ของท่านอินพี่น้อง
ท่านอินครับผม
สุดยอดสุดยอด
ยอดแล้วครับผม นี่ตัวยังไงครับผม
ไม่สิเดี๋ยวมันหัน
ตัวบางไงนึงนะครับทั้งคุณครับพี่น้อง เบิ่งนะครับคุณนะ มาเป็น ใหญ่เลยครับเห็นบ่ครับ
พี่น้อง
เบิ่งเอาเลยครับคุณ
ฟังทางปุ่นเนี่ยบักไงเลย นี่เนี่ย
หาขีดไปเลยครับผมทั้งคุณ
พี่น้องเห็นไหม
เอาแล้วครับทั้งคุณเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ใจเย็นอยู่ครับใจเย็นอยู่ครับ
แซ่ไว้กันครับพี่น้อง ไงเลยเห็นไหมพี่น้อง ซูมเต็มสปริง ถอดเสียใส่เลยเราก็ได้ สุดยอด
ตามลงน้ำเลยมันทิมเลยได้ครับเนี่ยมันทิมลงไปอีกมันก็ครับมันเข้ากับไม้ครับ เงียบกับไม้ครับ โอเคครับผม ก็ พ่อสำเนียงนะครับผม นี่ก็ได้หลายเติบครับผม นี่ก็คลิปนี้ก็สิขอเพียงส่ำนี้นะครับผม นี่สำหรับพรานอินเพิ่นได้ส่ำนี้นะครับผม เพิ่นยกมื้อนี้เพิ่นมาคนเดียวครับผม ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับผม พรานอินคนไกลถิ่นครับผม สายญา โนนสัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับผม สวัสดีครับ